โอเคครับผม
ยอดทองไทยส.สมหมายคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ นะวันนี้นี่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับชัยชนะที่
ครับ
กดดันพอสมควรเหมือนกัน
ก็กดดันโล่งแล้วตอนนี้ครับโล่ง
นะ ต้องพูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งก่อนหน้าการชก
<laughs> ครับ
กดดันมากน้อยขนาดไหน
เขากดดันครับไม่มันไม่เหมือนหน้ายกกับมวยมันประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้ด้วยครับเพราะว่าเขาใช้หมัดดีครับผม
กับคู่ชกคนนี้เคยเจอเขามาแล้วหนแรก
ใช่ครับเจอครั้งแรกผมแพ้คะแนนมาครับโดนนับยกสอง
นะฮะ คาใจไหมงวดที่แล้ว
คาใจครับคาใจแพ้สองต่อหนึ่งเสียงไปก่อน
ก็เลยเป็นที่มาของการชกในวันนี้
ใช่ครับรีแมตช์ครับ
ได้มีการทำการบ้านมามากน้อยยังไงบ้าง
<laughs> ก็ผมก็ต่อยหมัดเสริมหมัดขึ้นเสริมกำลังแขนเสริมกรามครับ
เสริมกรามด้วย
ครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วออกมาเป็นไงบ้างทำทำได้อย่างที่เราต้องการไหม
ใช่ครับทำได้อย่างที่คิดเลยครับ
ยกแรกเป็นไงบ้าง
แรกๆก็เขาก็ทนครับอึดมากเลยครับผมก็ดูแลวแข็งด้วยมาดีด้วยครับผม
ของยอดทองไทยนี่สังเกตว่าแข้งซ้ายหมัดซ้าย
ครับไฟ ไฟก่อนไม่ได้ออกแข้งเลยครับ
เออทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มันห่วงเล่นหมัดกับศอกมากเลยครับ
เออ
เพราะว่า <laughs> ก็คิดคือมันเกร็งตัวเลยครั้งแรก
อ่าฮะ
ครับมันทำให้ต่อยแบบไม่ออกมันไม่ค่อยดี
ไม่เป็นธรรมชาติเลย
ครับไม่ธรรมชาตินะ
แสดงว่าไฟต์นี้เนี่ยโอ้โหเป็นธรรมชาติของเรามากเลย
ก็มันดีกว่าไฟแรกครับไฟครับผมมันก็โอเคซ้อมฝึกมาก็รู้ว่าเขาเป็นมวยยังไงก็แก้ทางมาครับ
นะ อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็ได้ได้นับแปดในช่วงของยกที่สอง
ครับยกที่สอง
ตอนนั้นคิดว่าอืมเป็นไงบ้าง
<laughs> ผมต้องเอาไว้ลงอะครับเพราะว่าเขาอึดมากครับเขาแข็งเลยครับผมคิดในใจว่าต้องเอาไว้ลงอะยังไงก็ต้องเอาไว้ลง
อ่าฮะ
ครับผม
หลังจากนั้นพอเวลาได้นับแปดแล้วตามเข้าไปเช็คบิลเลย
แล้วผมก็ ยำเลยครับผม
กะว่าไงก็ไม่รอดแน่
<laughs> ก็ก็กรรมการจับแพ้ครับ
โอ้โหโล่งอกเลยไหม
ลงลงมาครับ
นะเอาคืนได้สะใจ
ครับ ครับโอเคเกณฑ์ได้ครับ
นะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเห็นเห็นมีทางด้านของบางบางสันหรือว่าเสกสรรเนี่ยมามาช่วยติวอยู่ด้วย
ใช่ครับมาสอนที่ผม
บางสันได้บอกไงบ้าง
ก็มือสูงๆครับเก็บกลางดีๆครับ
มือสูงเก็บคางดีๆวันนี้เนี่ยเราโดนอาวุธเขาเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะผมจริงออกซะก่อน
อ่านะ
ครับโดนหมัดมึนนิดนึงต้นยกสอง
ก็แค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับผม ครับ
นะครับผมก็ว่างวดนี้นี่ก็เรียกว่าเอาคืนได้ทบดอกทบต้นเลย
ครับผม
และที่สำคัญคือได้ได้ดอกเบี้ยด้วยก็คือโบนัส
เอ่อเราเพียไปเลี้ยงครอบครัวครับ
นะฮะสามแสนห้าหมื่นบาทนี่โอ้โหนะเห็นบอกเอาไปเลี้ยงครอบครัว
ใช่ ครับ ครับผมอันนี้พ่อแม่ลูกครอบครัวครับ
นะ
ครับ
ก็ก็หวังว่าเงินก้อนนี้นี่จะ
ปลดหนี้เลย
จะปลดหนี้หรือเปล่า
ปลดหนี้ปลดหนี้ครับเป็นหนี้
เป็นหนี้เยอะไหมถามจริง
เออเกือบเกือบแสนครับ
โอ้เป็นหนี้เกือบแสน
ครับ
ก็ถือว่าชกมวยก็ปลดหนี้ไปงวดนี้
ก็ดีครับปลดหนี้ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับถามอีกนิดนึงครับ
ครับ
ถามอีกนิดนึงครับว่าพูดถึงเนี่ยถ้าเปรียบเทียบระหว่างไฟท์ที่แล้วกับไฟท์นี้เป็นไงครับมันเราได้บทเรียนอะไรบ้าง
ไฟ ไฟก่อนได้บทเรียนครับมาไฟต่อยไฟแรกได้บทเรียนมากครับว่าเขามาต่อยหมัดหวังจะต่อยหมัดอย่างเดียวครับเขาก็ไม่มีอาวุธอื่นครับ
อืม
ผมก็เลยไปเสริมกรามแล้วก็ให้อาจารย์ตวนศอกตวนแข้งออกมาไฟนี้ครับ
คือคราวที่แล้วเหมือนกับว่าเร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 าอาวุธน้อยไป
กดดันตื่นเต้นใช่ครับคือเกรงๆครับออกครั้งแรกครับต่อยไม่ถูกต่อยไม่ออกต่อยไม่ถูกเลย
ไฟท์ที่แล้วแพ้ก่อนหน้านั้นเป็นไงครับต่อยห้ายกเป็นไงครับ
อ่า ชนะคะแนนตักชนะน็อกยกสองครับต่อยนายก
อ๋อชนะน็อกยกสองแล้วก็มาแพ้คะแนนแล้วก็แก้มือได้
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ
นะถ้าว่าตอนนี้นี่ติดใจได้ยังสามยกหรือว่าห้ายกก็ได้สามยกก็ได้
ได้ทั้งสองครับผม
ได้ทั้งสองอย่างเลยแล้วเดี๋ยวลูกพี่มาว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับตามใจลูกพี่
นะฮะ
ครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคมากครับ
อืม
สบายใจมาก
ไฟท์ที่แล้วนี่แพ้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
ก็แพ้มันก็ปกตินะคุณแพ้แบบมันก็เศร้าๆหน่อยๆครับผมแต่วันนี้ก็โอเคครับ
นะครับคิดว่าเราต้องมีอะไรแก้ไขอีกไหม
ครับเสริมกรามครับเล่นกราม
คางยังไม่ดีต้องเสริมให้แน่นๆขึ้นกว่าเดิม
ครับให้แข็งหน่อยกรามกรามครับผม
นะ
ในวันถ้าเราชกพิกัดที่ดีที่สุดประมาณเท่าไหร่ครับ
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบครับ
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
ครับ
ก็อาจจะเลย strawweight ไปหน่อยเนาะ
ครับก็คือถ้าเกินร้อยสามสิบสามสองยังได้ครับสามสองแต่มันไม่ใช่เวทตัวเองสามสิบคือสวยแล้วครับผมแต่ถ้าบีบก็ยี่แปดยี่เก้าได้
strawweight
อืมครับ
ชนะครั้งแรกเป็นไงครับกับนวมสี่ออนมันมันยังไงมันมันยังไงครับมันเริ่มถนัดขึ้นหรือยัง
แล้วก็ผมใส่ซ้อมอยู่ครับก็มันก็ฝึกซ้อมใส่ใส่ก็โอเคครับ
แล้วจากครั้งแรกเป็นไงครับ
ครั้งแรกก็พี่สันส่งนวมมาให้ใส่ซ้อมดูครับแล้วก็ใส่ก็มันก็โอเคครับต่อยได้โอเคครับผม
อืมต่อยได้
ครับมันก็ดีครับแต่แต่ถ้าต่อยไม่นั่นกลัวมือนิ้วจะผมก็รักต่อยแบบต่อยมั่วไม่ได้เลยกลัวนิ้วเราชินนวมใหญ่ห้าห้ายกครับ
ครับ อือหือ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ชินแล้วสลับสลับนมเล็กนะ
ยังเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับน้องเล็กยังไม่ไม่เต็มร้อยครับครับผม
อ่ะสุดท้ายนะครับอยากจะฝากบอกอะไรแฟนๆ
อ๋อ
ที่รอเชียร์เราอยู่ครับ
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ตามเชียร์ครับผมจะทำให้ดีทุกไฟต์ครับจะสู้เพื่อครอบครัวและก็แฟนมวยครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค
คร
ยอดเยี่ยัม
บ